ให้รักษาศีลนะ ทางต่ำมีแต่คนแย่งกันไป ส่วนทางสูงไม่มีใครอยากไปเลย ผิดศีลข้อหนึ่งก็ไปนรก ผิดศีลข้อสองก็ไปเป็นเปรต ผิดศีลข้อสามก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ส่วนข้อสี่กับข้อห้านี้เป็นวิกลจริต เป็นไปหมดเลย สิ่งไหนจะไปทางต่ำ พระพุทธเจ้าท่านห้ามไว้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงาทุกท่านคะ ก่อนรับฟังคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาด คลิปธรรมะ อัปเดตในแต่ละวันนะคะ อุปสรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ทั้งในปัจจุบันนี้ คือบันไดที่จะพาเราก้าวไปสู่ความสำเร็จค่ะ อุปสรรคเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราแข็งแกร่งขึ้น เหมือนทะเลต้องมีคลื่นลม ท้องฟ้าต้องมีดวงดารา จึงจะน่าสนใจ ยามใดที่เราเหนื่อยล้า เพราะแก้ปัญหาไม่ได้ อย่าเพิ่งท้อใจกันนะคะ เพียงแค่เราเสริมกำลังใจ ด้วยการทำใจให้สบาย แล้วลองหลับตาเบาๆ ใช้สติ ใช้สมาธิ ในการแก้ปัญหานั้นๆ เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอค่ะ ดังวาระแห่งภาษิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ใครๆไม่อาจจะนับบุญของบุคคลผู้บูชาพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวก ผู้สมควรบูชา ผู้ล่วงธรรม เครื่องให้เนิ่นช้า ผู้ข้ามความโศกและความร่ำไรแล้ว ว่าบุญนี้มีประมาณเท่านั้น มีประมาณเท่านี้ ใครๆไม่อาจจะนับบุญของบุคคล ผู้บูชาบุคคลเหล่านั้น ผู้ดับแล้วไม่มีภัย แต่ที่ไหนๆว่าบุญนี้มีประมาณเท่าใด การสั่งสมบุญเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำค่ะ เพราะจะเป็นเสบียงที่จะนำพาเราไปสู่ปรโลกได้ บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน จึงเห็นคุณค่าของการสร้างบุญมาก ไม่ปล่อยให้โอกาสอันดีงามนี้ผ่านเลยไป โดยไม่ได้ทำอะไร จะตระหนักในใจอย่างยิ่งทีเดียว ถึงมหาอานิสงส์อันไม่มีประมาณ ที่จะบังเกิดขึ้น โดยเฉพาะอานิสงส์ใหญ่อันเกิดจากการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย เพราะท่านเหล่านี้ล้วนเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐสุด การบูชานั้นมีอยู่ด้วยกันสองประเภทค่ะ คือบูชาด้วยสิ่งของที่เรียกว่า อามิสบูชา และปฏิบัติบูชา บูชาด้วยการปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของท่าน นี้ก็เป็นอานิสงส์ที่ใหญ่ที่สุด ดังเรื่องราวของพระเถระรูปหนึ่ง ในอดีตได้เคยบำเพ็ญบุญไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ สั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัยไว้เป็นอันมากตามวาระต่างๆ จนมาถึงสมัยของพระพุทธเจ้า พระนามว่าสิขี ท่านได้บังเกิดในตระกูลหนึ่ง เจริญวัยขึ้นอยู่กับคลองเรือน ครั้นต่อมาภายหลัง ท่านเล็งเห็นโทษในกามทั้งหลายว่า เป็นเหตุแห่งทุกข์ จึงออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งได้อภิญญาห้า สมบัติแปด และถึงความเป็นผู้ชำนาญในคุณวิเศษนั้นดีอย่างเดียว ท่านอาศัยบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์ วันหนึ่ง พระอัครสาวก ชื่อว่า อภิภู ได้หลีกเร้นเข้าป่าเพียงลำพัง พระฤาษีผู้มีฤทธิ์มองเห็นพระอัครสาวก จึงใคร่ครวญดูด้วยความรู้ของตน และทราบว่า สมณะนี้เป็นพระอรหันต์ผู้มีคุณอันประเสริฐ ยากจะหาผู้ใดเปรียบได้ เป็นความโชคดีของเรา เราควรจะเอาบุญกับท่าน คิดอย่างนี้แล้ว ไม่มีทิฐิ ถือตนว่าเป็นผู้มีฤทธิ์เหมือนกัน จึงถือดอกไม้7ดอก มีกลิ่นหอม แล้วขึ้นไปยังภูเขาที่พระเถระยืนอยู่ จากนั้นจึงได้ไหว้พระเถระ แล้วนำเอาดอกไม้ถวายเป็นสังฆบูชา พระเถระเจ้าทรงทราบว่า ฤาษีนี้เป็นผู้มีฤทธิ์มาก แต่ถึงกระนั้น ด้วยความต้องการบุญ จึงนำเอาดอกไม้มาบูชาเรา พระเถระทำการอนุโมทนาเพื่อยังใจของฤาษีให้เกิดความปลื้มปิติมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ทำบุญบูชา พระอัครสาวกแล้ว ก็มุ่งหน้ากลับไปอาสมของตน แล้วก็เก็บเครื่องบริขาร เดินไปตามภูเขาต่างๆ ในระหว่างที่กำลังเดินเพลินๆอยู่นั้น งูเหลือมตัวหนึ่ง หิวจัดมาก กำลังคอยเหยื่อ เมื่อเห็นฤาษีเดินมา จึงทิ้งตัวลงรัดฤาษีทันที ฤาษีไม่ทันได้ตั้งตัว จึงถูกงูเหลือมตัวใหญ่ รัดเข้าอย่างแรง ท่านสู้กำลังไม่ไหว แล้วก็ได้เสียชีวิตในที่นั้นเอง พร้อมกับในใจ ในขณะนั้นก็นึกถึงบุญที่เพิ่งกระทำมาสักครู่ ที่ได้ถวายดอกไม้แด่พระเถระ โดยบุญที่ท่านมีฌานไม่เสื่อม ส่งผลให้เข้าถึงพรหมโลก เสวยทิพยสมบัติ พอจุติจากพรหมโลก ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ ด้วยอานุภาพแห่งการบูชาพระอัครสาวก เมื่อลงมาเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็สมบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติ ไม่เคยพลัดพราก ตกลงนรกเลย นี่คือผลแห่งการบูชาพระเถระด้วยดอกไม้ จนมาถึงสมัยพุทธกาล ได้บังเกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง เมื่อเจริญวัยแล้ว ได้ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีใจเลื่อมใส ได้ออกบวช บุญเก่าในตัวก็เต็มเปี่ยม เมื่อบำเพ็ญเพียรได้ไม่นาน ท่านก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ เราจะเห็นได้ว่า การบูชาผู้ควรบูชานั้น เป็นเพียงอามิสบูชา หากมีใจเลื่อมใสอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์อันไม่มีประมาณค่ะ ถึงท่านจะเป็นเพียงแค่พระสาวกก็ตาม ยังได้บุญใหญ่ขนาดนี้ และในปัจจุบัน หากเราได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วมีจิตใจเลื่อมใส หมั่นระลึกถึงบุญที่เราได้ทำไว้ อานิสงส์แห่งบุญนั้น ก็จะส่งผลบุญมาสู่ตัวเรา ให้มีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน อีกทั้งยังเป็นเสบียงบุญที่จะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ